สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ลูกจ้างเรานะครับ มาปั้นขานะครับ ปั้นขาเหลี่ยมนะครับ ทรง A นะครับ ขาเล็กนะครับ ขาเล็กตัวนี้ไว้สำหรับที่นั่งครับ นี่ครับ ทำแบบนี้กันเลยครับทำสดๆใหม่ๆแบบนี้ครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น handmade นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไพจิตรเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ มาสอบถามมา ดูวิธีการทำได้ครับ
อันนี้คือมันใส่ได้หรือใส่บ่ได้
เฮียเจ้าของร้านไม่หวงสูตรนะครับ ก็สามารถมาดูได้ครับ เหมือนวันนี้ก็มีเจ๊จาก ประเทศลาวนะครับ มาที่ อุบลเรานะครับ มาดูวิธีการทำบอกว่าจะไปทำอยู่ที่ประเทศลาวสปปลาวนะครับ แล้วก็อีนางน้อยนี่ก็มาจากสปปลาวนะครับ
อ่ะกงกงเก่งกง
นะครับ
คนไทยก็มาจากสปปลาวเหมือนกันนะคะ
นะครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้ครับ
เอ้ย
เฮียทางร้านบอกว่าอ่ะ มาเรียนรู้ได้เลยครับ คิดสูตรไม่แพงครับ คิดสูตรไม่แพงครับ นะครับ สามารถซื้อแบบเราไปทำต่อได้นะครับ ก็ทำแบบให้ด้วยนะครับ
ราคากี่บาทคะสูตร
ก็ค่อยมาคุยกับทางร้านนะครับ นะครับ ปั้นกันอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นกันสดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งถังนะครับ ก็จะได้ประมาณ
หนึ่งถังได้ขาหนึ่ง
ได้หนึ่งขานะครับ หนึ่งถังได้หนึ่งขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งอาชีพนะครับ ให้เห็นได้ชัดเจนครับ ก็ เป็นอาชีพที่หาเลี้ยงครอบครัวได้ครับ นี่ครับ ปั้นกันสดๆอย่างนี้เลยครับ ลูบกันสดๆขึ้นมาอย่างนี้ครับ อ่า
แต่จริงแล้วหนาจอมันนั่งอยู่นี่เดี๋ยวมันเย็นกว่านะ
ครับ
คุณ อ๋อมันตรงนี้มีฝุ่นก็มี
นี่ครับ
หนุ่มต้องไป
นี่ครับปั้นกันอย่างนี้ครับ ลูบๆขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ค่อยมาจับขอบอีกทีนึงครับ อ่า นี่แหละครับเขาเรียกว่างาน handmade ครับ งานปั้นมือปั้นสดเลยนะครับ ปั้นมือปั้นสดนะครับ
บ่ายบุ
นี่ครับ
มันบ่มีของขายอยู่หน้าบ้านแม่นบ่
นี่ครับ หลังจากที่เราปั้นเสร็จครับ ก็มีผงพิเศษนะครับ ผงพิเศษทำให้เกิดการแข็งตัวได้เร็วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ สูตรหลักเลยครับ ตัวนี้ไม่สามารถบอกได้นะครับ ต้องมาเรียนรู้เอาเองนะครับ เป็น สูตรพิเศษเลยนะครับ ผงทำให้เกิดการแข็งตัวมากครับ เห็นไหมครับ ใส่ลงไปแป๊บเดียวแข็งตัวแล้วครับ นี่ครับ แข็งตัวรวดเร็วเราก็จะสามารถจับขอบฐานได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ผลงานที่แล้วเสร็จก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับ เราจับขอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นงาน handmade ชัดเจนนะครับ เป็นงาน handmade แล้วก็มีรูป หลากหลายรูปแบบนะครับ ในการทำนะครับ แล้วก็มีทั้งหินอ่อนหินขัดหินแกรนิต แล้วก็ทางร้านก็ยังสามารถรับสั่งทำได้ นะครับ ตามรูปแบบของทาง ลูกค้าที่ต้องการนะครับ เราก็ปั้นกันสดๆอย่างนี้เลยครับ ก็เป็นโรงงานนะครับ โรงงานของเรานะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์สามารถ สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือโทรถามตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ